สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้น้องแป้งจะมาแนะนำท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะคะวันนี้เรามีเด็กจะมาแนะนำ <laughs> อะไรคะ เด็กช่างเด็กช่างวันนี้ <laughs> อะไร ก็คือทุกคนเคยเห็น อี พี ก่อนหน้านี้ที่เราซื้อสามล้อมาใช่ไหมคะมันเป็นมือสองนะคะแต่ด้วยที่ว่าด้วยความควรที่แบบว่าใช้ของแบบว่าเออที่แบบว่ามันมือสองหรือว่ามือหนึ่งก็ว่านะควรที่จะเช็คของเนาะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาลื้อเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ประมาณว่าเราจะมาแบบเอาออกดูแล้วก็เอาเข้าดูเอาอะไรประมาณนี้นะจริงๆแล้วเครื่องอะไรมันดีหมดเลยแหละแต่ว่าโดยที่ความมั่นใจไงมา ถ้าไม่มั่นใจเราก็จะไปเราจะไปทวงเงินเขาคืนไม่ใช่หรอก ซ่อมแล้วไปขายต่อมูลค่าคูณสองใครจะซื้ออ่ากดไลค์มาเลยโย่ แต่ฉันจะถามเธอว่าตอนนี้เธอทำอะไรอยู่
เป็นเบรก
ฮะ
เป็นเบรก
<laughs> เป็นเบ
เออ
จะว่าเธอเป็นช่างมาจากไหน
เป็นภาพ ดัมเบรก
จะเป็นจะว่าเธอเป็นช่างมาตั้งแต่ไหน ไปเรียนมาจากไหนไปซ่อมมาจากไหนนะคะเราจะมาแกล้งนะคะทุกคน
อุ้ย
เรามาดูก่อนบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้ติดตามแบบ ในทางช่องที่มันเป็น แบบเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรแบบนี้เนาะก็ คือคนที่ดูน้องแป้งก็จะได้รู้ด้วยว่าอันนี้มันเป็นเบรกนะคะจริงๆน้องแป้งก็ไม่รู้เลยเนี่ยเบรกมันเป็นยังไง
เนี่ย ใหม่นี่เก่า
เอาเหรอเธอตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเหรอ
อืม ใช่แล้ว
มันหมดแล้วเหรอ
มันหมดแล้ว
มันไม่หมดหรอก อันนี้เป็นเบรกนะคะทุกคนบางคนก็คือแบบดูแบบ ซีรีส์แบบสวยๆงามๆก็จะไม่ได้เห็นว่าเครื่องยนต์นี่มันเป็นยังไงอะไรแบบนี้เนาะทุกคนว่าไหม อย่างเช่นถ้าน้องแป้งก็คือแบบไม่ไม่ดูแบบเนี้ยเราไปดูแต่ความสวยความงามเราก็ไม่รู้ไงจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้รู้บ้างนะคะทุกคนนี่ สามล้อเนี่ยมันจะแบบไม่ใช้เขาเรียกว่าอะไร โซกอะ
โศกใจนะเนาะ
โซกก็ใจอะเหนียบก็ใจอะ
เออ เออ
เอาอย่างนั้นหรือ
อันนี้ขอห้องว่าอย่างว่า
อะไร
ผ้าเนียบเนี่ยว่าใส่
ผ้าเหนียบ <laughs> ตู้เหนียบนี่วะ <laughs> ผ้าเหนียบ อืมวันนี้เรามาดูเด็ก อ่ะเธอมา ข้างหน้ามันมีไหม วันนี้เราจะรีวิวเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเครื่องยนต์สามล้อเนี่ยมันจะเป็นแบบ มาในรูปแบบมันมันมาตั้งไหนเนี่ยจะบาทนะญี่ปุ่นนะ
จีน
<laughs> มาทางจีนนะคะมันไม่ได้มา มันมันเป็นเครื่องนำเข้าจากประเทศจีนเนาะทุกคน
ที่ออกเนี่ย
เธอไม่ใช่แบบว่าอันนี้นะ
อุ้ย
ระวังเด้อ รีวิวสามล้อนะคะทุกคนจริงๆเราเอ่อคือมันก็ใช้งานมาค่อนข้างที่หนักแล้วเราก็ควรที่จะมาดูแลรักษาเพื่อที่จะใช้ระยะยาวๆแบบนี้เนี่ย ก็ควรที่จะแบบดูบ้างนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วอันนี้
เนี่ย มันต้องเอานี้ออกด้วยถึงจะออกได้
มันคืออะไร
กิฟล็อก
กิบล็อก ฉันก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
ได้มุ้ย
เกินปุยมุ้ย ฉันจะมาดูก่อนว่าพวกเธอคือแบบว่าซ่อมแล้วมันยังจะขับได้เหมือนเดิมไหมเปลี่ยนเปลี่ยนกี่ข้างเนี่ย เปลี่ยนกี่ข้างสองข้างไหม
หนึ่งข้างจะมีสองพังเอาเจนะ
หนึ่งข้างจะมีสองถัง
อะไรแม่
เอ่อเครื่องเครื่องยนต์สามล้อเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างมันก็มาแบบนี้ช่องล่างมันแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างอ่ะรีวิวหน่อยสิไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ <laughs> ดูเป็นข้อมูลเนาะเผื่อแบบว่าใครอยากจะได้สามล้อแบบนี้เนี่ยนี่มันจะมีตรงนี้ด้วยรีวิวหน่อยจ้า ข้างหน้ามันทำไมมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันเนี่ยอันนี้มันอ่ะมันมีสองอันเลยอันนี้
นะ
ภาษาไทยอ่ะ
ชกไง
ชก ชก <laughs> จะชกมวยปะเนี่ย เนี่ยส่วนฝั่งนี้ก็ มีแบบนี้นะคะอันนี้รีวิวเต็มๆเลยจ้ะเครื่องยนต์สามล้อแบบใน
ไม่ได้ว่าออกจากว่า
ที่นำเข้าจากประเทศจีนนะคะทุกคน
เล่นไว้นะว่ามันคัดเลย
เออถึงแม้จะเป็นผู้หญิงก็ต้องดูไว้เป็นแบบเป็นความรู้นะคะทุกคนว่าไหม ได้ไหมคะ
ได้ได้
ฉันจะรอรู้นะพวกเธอสองคน
โอเคได้เลย
ช่วงล่างนะคะแล้วก็ยางเนี่ยจะมาเป็นแบบนี้เลยหนามากนะคะ
ไล่มันเลยใคร
แล้วก็มันมีแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนี่ไง
มันหนูมีกิ้มเหมือนนั่นนะนี่พวกกิ้มเล็กๆนั่นนะมันจะสีเขานี่หุ้นเอาอาที่ไหนก็เอาออกก็
แบบสามารถแบบสตาร์ทตืดตืดตืดแบบนี้เลย
เดี๋ยวอะ มีแค่มีแค่
เนี่ย แบบสตาร์ทก็โอเคเลยแล้วก็มันจะมีตรงอันนี้ด้วยจริงๆอันนี้เขาก็แบบถ้าสตาร์ทไม่ได้จะต้องใช้อันนี้คือแบบไม่ต้องใช้แล้วก็
อื
สตาร์ทไว้แบบนี้เลย
ม เออมัน
นะคะ โอเค รอดูปีน้องไต้นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่แบบ อืม
โอเคหรือยิ่งกันนะ
ซ่อมแซม
เอาสีเขาเลยเลยสีขอที่มันอามันนะนะเออ
เออ
ก็เบื่อเขามีอันจิ้มมานะ
อะไร
ไอ้บีดีถ่ายหรอ
หาอยู่ ให้จะเอานี้ออกก็คือเบทุลักทุเลมากเลยเนี่ย ทำไมต้องเอาออกอ่ะ
ถ้าเอาออกไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้
เออดีวะ
โอ๊ย
อืม
เอาสี่ข้อที่นั่นครับสี่ข้อที่อาอาไว้นะ
ช่องล่างมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเออ
แล้ว
เออแล้ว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 
เออ
นะ
ฉันไปแล้ว
หนูเอานี่นี่
ไปสัมภาษณ์
เออเป็นแบบที่
ก่อนนะ
คุณนายก่อนว่าทำอะไรอยู่
ต้นน้ำเลย เป็นสี่ข้อที่ไหนเออ
เออ
เออ
มันเต่าเลยสองคน
ได้แล้ว
มันเต่ากำลังทำอะไรอยู่เลยเนี่ย เต่างอยเต่างอย
มันกลับมาอีกนี่เนาะ
เออกำมาอินที่ไหน
สวัสดีค่ะคุณนายไม่สูงค่ะวันนี้ชีวิตประจำวันทำอะไรคะเนี่ย สวยงามเลย
ก็เม็ดโถนี่นะ
กักเม็ดถั่วเนี่ย <laughs> ก็แกเม็ดถั่วลิสงที่แบบ อันนี้จะเป็นผลงานของชาวไร่ชาวสวนนะคะ อันนี้ก็เราซื้อจากเขามาเนาะ ดี ไอ วาย มากเลยเอานี่ทุบเสร็จแล้วเหรอ ใช้ค้อนเลยนะคะเนี่ย
มือเจ็บน่ะ
ไม่งั้นมันจะเจ็บเนาะทุบทุบทุบแล้วคือแบบถั่วลิสงเนี่ยสวยมากเห็นไหมคะ คืออันนี้คือแบบ พี่น้องอะค่ะเขาปลูกเองแล้วก็เราไปซื้อต่อมาเก็บไว้กินนะคะ เราซื้อไว้ตั้งแต่นั้นตอนเป็นหลายโลมากๆเลยเนาะคุณนายเนาะ
มันแต่มีสองข้ออืมมีสองข้อ
อือฮึ
มีสองเม็ดน่ะ
อือฮะ
มันจะมีสองเม็ดห้าเม็ดใช่ไหมนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง แต่แบบนี้ก็ทุบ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 มาแล้วนะคะจะมีแบบประมาณสองเมตรสองเมตรสวยไหมคะ คือสามารถทำกินข้าวหนมใส่อะไรหลายๆอย่างได้เลยเนาะคุณนายเนาะวันนี้เราทำกินข้าวคุณโถได้ไหมแช่เลยโอเคคิดได้แล้วเมนูหนึ่งเมนู โอเครอดูนะคะเดี๋ยวเราจะไปแช่เมล็ดถั่วดินเนี่ยเอาไว้ทำกินขนมข้าวฟุ้นถั่วนะคะทุกคนโอเคไปแช่กันเลยไปแช่น้ำเลยนะคะสำหรับวันนี้จะทำเลี้ยงเด็กช่างใหม่นะคะทุกคน <laughs> เนาะคุณนายเนาะ
ได้แล้ว
เอ๊ะนะคะได้หรือยังถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะ อ่าก็อันนี้จะเป็นซีรีส์การบล็อกอยู่บ้านของน้องแป้งหนึ่งวันนะคะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อ่า ได้หรือยัง ฉันก็ลุ้นกับพวกเธอมากเลยเต่างอย หึ
เนี่ยตัวเก่าเนี่ยตัวใหม่
เอาเอาออกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ออกแล้ว
เอาแล้วไม่บอกฉันเลย
เนาะ
ในตัวเก่า
นี่เก่านี่ใหม่
อ๋อ แล้วก็เอาไปประกอบกันอันนี้เขาเรียกว่าเบรกใช่ไหม
ใช่แล้ว
รถยนต์ก็เป็นแบบนี้มะ
รถยนต์ก็จะเป็นแบบนี้
มาแบกนี้เลยใช่ไหม ต้องเอาตรงนี้ออกด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ใส่ใหม่ค่ะ
<laughs> นี่ก็ใส่ใหม่เลยค่ะ
โอ้
ปีน้องวันเมืองใต้เขาไม่สูงใส่กันค่ะ ก็มันก็ไม่ได้ยากปะ
อะไรก็เหมือนเหมือน
อืมเหมือนกันนะ
หืม แบบเพื่อความปลอดภัยเนาะ อันนี้ซื้อมาก็ไม่กี่บาทเนาะเท่าไหร่เองอะประมาณ อันละประมาณร้อยห้าสิบร้อยกว่าบาทใช่ป่ะสองอันก็
อะไร เออ
เบรกมันอะ
อืมประมาณนั้นแหละ
ประมาณสองสามร้อยนะคะทุกคน
และฉันต้องเอาออกมาแล้วก็ใส่แบบนี้ เออ เออ
เออ
ไม่เป็นที่กันเนาะ
มันเป็นแล้ว
พี่น้องไตดูด้วยว่ามันมันเปลี่ยนกีด้วยสกี <laughs> ไม่ค่อยอยากขำเลย
กระจายนะ
<laughs> ก็จริงนะ เออ โอเคฉันไปแช่ถั่วลิสงก่อน
โอเค
มีรางวัลให้ เอา แค่นี้เหรอ
ใช่แล้ว
ยัง
เอ้ย
อันนี้อีอีมาอะไรเนาะ
ใช่เหรอ ที่แต่เนี่ยเป็นปั่นนวดเขาดีในอะไรอ่ะ
ว่าเดี๋ยวมาใส่ยัง
เพราะปั่นนวดเขาไรเพราะเรามันแก่นยาเป็นปั่นที่ในยอมที่ออกนะ
อืม
อืม
แต่ว่าห้างเขาก็ใครแก่นเลยใช่ โอ้ย
ปั่นเขาว่ามันติดตามในนั้นเนาะ
อืมต่ำต่ำในออกมา
ฉันอยากจะถามว่าเธอไปรู้มาจากไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
ศึกษาเอง
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
อันนี้ผมก็ไม่รู้ อันนี้ผม
อันนี้ผมก็ไม่รู้อ้าวออกมาอีกแล้ว
ใช่แล้ว
อันนี้เหรอที่มันเก่าแล้วเนี่ย
เนี่ยเก่าเก่าแล้วดูลำจนเป็นขี้หมดแล้วเนี่ย
ตอน
ดู
เป็นที่ก็ต่อยละครัง
อันนี้อ่านต่อยละกั้งเนี่ยเขากับจ้องน่ะน้องต่อย
อืม
ใช่นะ
ต้องต้อง เออ สมัยโรงเรียนอ่ะเขาเอานี่ไปแขวนไว้อันใหญ่นิดนึงที่มันเป็นของรถยนต์
ใช่ใช่
ที่โรงเรียนน้องแป้งอ่ะโรงเรียนพม่าเขาไม่มีอันนั้นไงเขาไม่มีกิ่งไม่มีอะไรพออันนี้ไปแล้วก็เอาเล็กมาต่อยตั้งตั้งตั้งเนี่ยฉันจำได้เลยมันแบบนี้เลยแหละ
อืม ตอนนี้ไม่รู้ว่า
เพราะสมัยนั้นฉันไม่ดูเครื่องรถยนต์ว่าแบบเออฉันจะมีรถยนต์แบบนี้ไงเพราะว่าแบบตอนนี้คือแบบก็รู้แล้วว่าแบบรถยนต์นี่มันจะเป็นของใหญ่เงี้ยเออใช่แล้วแหละ ในสมัยเลยนะฉันจะมาดูนะ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่ได้ไม่ได้กินข้าวแรมฟืนข้าวฟืนถั่วนะ
ไม่ใช่เดียวกัน
<laughs> ไม่ใช่เมียวันนะคะ
ต้องได้
เนี่ย
ใส่เข้า
โอ๊ย อะไรวะเนี่ยฉันแอบถ่ายแต่ฉันโดนไปก่อน ฉันจะว่าพวกเธอเสร็จกันหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เอาให้แน่สิ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไม่ใช่แบบว่าหนูไม่จับ <laughs> หนูไม่ติดนะสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวกับอันเครื่องสตาร์ทเนาะอันนี้
ไม่เกี่ยว
จริงดิ อ่ะใส่แค่เนี้ย
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว
เอวเมื่อกี้ก็เอาออกแล้วก็ตอนนี้เอาเข้า <laughs> คือจริงๆแล้วเปลี่ยนแล้วนะคะแล้วก็ลองสตาร์ทแล้วก็ขับดูแบบฟีดลองดูนะ
ได้เลย
ไล่เลยเออเออไล่ไล่ไล่
ลองเบรกดูกำเอากำกันมา
<laughs> ปาจิกเหรอ
เดี๋ยวลองเบรกดู
กำหนึ่งเออกำหนึ่ง
กำหนึ่งลองเบรกดู
เออกำหนึ่ง
ใครไม่แน่ใจเนาะ
อะไรอะไรที่ขาเธอ
ที่ไหนอ่ะ
ทดสอบเบรก
ทดสอบอะไรอะไรพี่น้องไฟ
ที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะหัวสองตัวนะเหี้ย
มันบ่
นะ
สองตัวนะ
เหยียบได้ทางกันไหม
เหยียบได้ละ ตอนนี้เหยียบมาก่อนได้ละ
นี่ที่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 นี่ตั้งหลังนี่นี่ฉันรู้แล้ว
ข้างหลังคุณเนี่ย ข้ามไปนอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม อะไรมันนั่นอะ
น้ำมันเหรอ เหยียบเหรอเหยียบ
นี่ที่นี่นะ ตรงนี้ อะไร
กบ
กบน้อยเต่างอยเต่างอย เออ
เหยียบเหรอ
ใจนะต้องหลดเลยขี่กำด้วยก้าวกันเลยถอยหลังกันได้
มามาขี่ขี่
โอเคเนาะ มาฉันขี่ก็ได้มาเออเธอ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรหรอก ถอยหลังกายก็มากนะเนี่ย ไปกันนะ ถอยหลังไปแล้วก็หันนะ
โอเค
ทำดีๆนะ ไปแล้วนะ จับนะ
ไป
ได้ละ ถอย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  ทำมาอยู่ไว้ฝั่งนี้ แล้วแล้ว โอ้โอ้
นี่
หมอเนี่ย หมอเหรอ เออกึด
พออยู่อีก
ที่ที่ได้มันเยอะที่หม้อฮะ
อะไรธรรมชาติอยู่แล้วมันเป็นเครื่องเหล็กอ่ะ มันก็ไม่ใช่เนาะ โอ้ น้ำมันเขาไม่แหละ ว้าว ว้าว น้องบันนี่แหละ
มาเขียนอ่ะ
หนึ่งสอง
เชีย
ไว้แล้วล่ะ หนึ่งสองสาม กระโปรงเปิดอ่ามันนอนไป
เอา จะมาขึ้นอะไรเอาจ้ะ
อะไรเนี่ย
ฮัลโหล ก็มันหามา
ไม่ได้เราไม่ได้เลย
เอาโหลห้ามหันหน้าห้ามไม่ใช่อาซานะแผ่นนี้มันซานะ
เออหามากิน ปล่อยหาม โอ้
เออภายในแค่ถูภายใน
เออภายในทัวร์
แบบนี้ค่ะนะ
อ๋อมันหล่อคือเป้งๆนะว่ามันเป้งกันแน่เขาห้ามนั่นมันหญิงเดียว
ดูอีกดูอีกรอบ โอ้มาปนุษ เจ๊เขาไม่สามรอบอ่ะนี่
มันคิดหายอย่างเงี้ยนะมันอะไรมันเป็นมันแค่ยิงยิงอ่ะว่าห้ามอ่ะ
ทำไปแล้ว
เออ ไม่
จะได้กินจริงแล้วนะคะอู้มีหอม มีหอมมากเลยอะ ข้าวฟืนถั่วที่เป็นใช้แป้งสำเร็จรูปแล้วนะคะ ถั่วนี้คือเราไปหม้อมานะคะกรองเอาน้ำเฉยๆ นี่เราก็จะใช้เตาฟืนยัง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 